สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาทุกคนมา มาพี่น้องทุกคนมาอั่น เปลี่ยนทางต้นบักหุ่งนี่เนาะ เพราะว่าต้นบักหุ่งมันใหญ่ไวไว มันถูกฝนตกมื้อนะ ฝนตกแฮงๆ บัดทีนี้ มัน เอิ้นหยังวะ ดินมันน้อยเนาะ ว่าถังมันน้อยแล้ว ย้าน ย้านมันเหลือง ย้านแบบ ขี้ดินบ่เพียงพอกับต้นมันเนาะ ก็เลยแบบสิเปลี่ยนเป็นถังใหญ่เนาะ สิเปลี่ยนจากถังน้องมาใช้ ใช้เอาคุใหญ่ คุที่เราโต่งน้ำหั้นแหละ เราบ่ได้ใช้แล้ว อันนี้ขากล้อง ขากล้องก็ อืม ขามันหักก็เลยเอาแนวด้ามไว้ ขี้ดินเราก็ใส่ บ่ครึ่งเนาะ เพราะว่ามันมีดินเก่าอยู่แล้ว ใส่ประมาณเกือบสิครึ่ง ดินเราเจาะตูดแล้ว เจาะก้นไว้นำเด้อ เพราะว่า เวลาเรารดน้ำ น้ำมันสิระบายออกได้เนาะ ค่อยเจาะ เจาะไปสามสี่รูนั่นแหละ เจาะรูใหญ่แหน่จักหน่อยเนาะ เพราะว่ามันระบายน้ำดี ถ้าเจาะน้อยน้อยมันบ่ระบายน้ำบ่ดีในรากมันสิเน่านะ เดี๋ยวเว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวสิ ย้ายต้นบักหุ่งใส่นี่นะ ใส่ถังใหญ่ ย้านบางทีได้กินหมากก็มีนะ เดี๋ยวอั่น ขออนุญาตใส่ขากล้องก่อนเนาะ สงสัยใส่ดินหลายโพดเนาะ เดี๋ยวสิเอาดินออกอีกจักหน่อยแล้วค่อย เอาลง ให้รากมันอยู่หลุมเนาะ เพราะว่ารากมันเวลารดน้ำมันอยู่เทิงจั่งซี้ เนี่ย เวลารดน้ำมันถูกแต่ราก ใส่ดินหลายโพด เดี๋ยวยกออกก่อน เรียบร้อยเนาะ พอดี เอาดินตัวเขาเทออก เทลงเพราะว่ามันยังบ่บ่เต็ม นี่ มันยังว่าง เราสิเทลง พอดีเลยบัดนี้ ดินออกมาพอดีเป๊ะ เต็มแล้ว เคาะให้มันลงให้มัน จะได้ถมหากอยู่หลุมเนาะ เพราะว่า มันเป็นรูอยู่ ก็เลยเคาะมันตกลง มันเต็มทาง เวลาหดน้ำ เวลาฝนตก ดินมันก็บ่กระเด็นออกเนาะ เวลาเราหดก็ดินเราก็บ่กระเด็นออกคือเก่า ใส่ถังเก่ามันน้อยโพด ดินเวลาเราหดน้ำออกเบิด ออกจากต้นเบิด ปุ๋ยมันอยู่เทิง ก็เลยเฮ็ดให้ต้นบักหุ่งเราบ่ใหญ่ไวนะ ยากใหญ่ แต่ยังดีที่แบบฝนตกถืก ฝนตกใส่มื้อนั้น ฝนตกแรงแรงก็เลย งามไว เคาะลง เรียบร้อย นี่ เดี๋ยวสิย้าย สิย้ายต้นอันผักหอมเนาะ เพราะว่าผักหอมมันต้นน้อย ย้ายใส่ถังที่เราย้าย เอาอันต้นบักหุ่งออกนั่นแหละ แล้วก็ย้ายใส่ถังนี้แทน เพราะว่าถังต้นบักหุ่งตัวเก่ามันใหญ่เดะ เดี๋ยวยับตัวนี้ออกไป เฮาสิย้าย เอ้ย เฮาสิย้าย <laughs> เฮาสิย้ายผักหอมตัวนี้เนาะ ใส่ถัง ถังต้นบักหุ่ง ถังเก่าต้นบักหุ่ง เพราะว่า ยกออกก่อน ดินที่เหลือใส่ลงไป ใส่ลงไป เวลาเราใส่ฝุ่นมันจะได้ง่ายนะ เพราะว่ามันถังใหญ่กว่าเก่า ตอนนั้นมันถังน้อย ใส่ฝุ่นมันยากยาก ผักหอมนี่มันต้องการพื้นที่หลายทุกคน ซ้ำเบิดบ่เป็นหยัง เรียบร้อย เดี๋ยวเวลาเดี๋ยวเอาดินมาใส่เพิ่ม บัดแล้วก่อน เพราะว่ามันบกแห้งใส่ตัวนี้ถังมันใหญ่กว่าตัวนั้นเนาะ ประมาณนี้ ส่วนถังตัวนี้ก็เอาไว้ เอาไว้ปลูกอย่างอื่น ถ้าได้หั้นเรารดน้ำเรียบร้อยเนาะ เราย้ายเรียบร้อย อันนี้ผักอีตู่เราเด็ดไปมื้อนั้นก็แตกขึ้นมาใหม่ แตกงามคือเก่า อันนี้ติดผักใบสะระแหน่ เด็ดไปกินกับข้าวปุ้นเมื่อวานนี้ เดี๋ยวก็แตกงามคือเก่าเนาะ ต้นหอมที่เราย้ายเมื่อกี้ช้ำแหน่จักหน่อยเพราะว่า <laughs> ดึงขึ้นบักแรงนะ ส่วนนี้ผักหอมลาบ ก็เหลือแต่ตอเพราะว่าเด็ดไปกิน บักหุ่งคงสิได้กินอยู่ดอกมั้งเนาะ ย้ายหลายรอบแล้วสามรอบแล้วย้าย สามรอบสี่รอบแล้วจำบ่ได้ คลิปนี้ก็ขออำลาไปจากไปเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้อยไปแล้วสบายดี โอ้ขออภัยนำหลายๆเอื้อม